โอ้ my god ดูดิสิทุกคน เฮ้ย clown ไดโนเสาร์ โอ้โห my god โว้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  elephant เฮ้ยลิงชิมแปนซี เจ้าลิงจ๋อ มันดิ้นได้ นี่ crocodile โอ้ crocodile ก็ elephant Triceratops แมมมอธ ว้าวแมมมอธ โอ้ นี่ โอ้โห ไดโนเสาร์ ว้าว กัปตันอเมริกา วู้ฮู้ นี่เจ้ากัปตันขึ้นบนต้นไม้ ว้าว ช้างมันคือขี่เรือ ขึ้นเรือดีกว่า นี่เราเจอซากเรือด้วยทุกคน Rabbit กระต่าย Rabbit โอ้ ไดโนเสาร์ นี่ ไดโนเสาร์ Clown ว้าว Clown มอ ว้าว โอ้อีกัวน่า โอเคทุกคน วันนี้ วันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำเด้อ bye bye.